ใครกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball นะครับหรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยต้อง CookieLand Shop นะครับโนหนึ่งเรื่องเติมเกมไวจดบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมง่ายๆที่เพจร้านหรือไลน์ลิงก์อยู่ใต้คลิปเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop มาครับทุกคนครับมาในคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะพามารีวิวนักเตะสายฟรีนะครับเป็น epic ที่แจกให้เราฟรีนะครับเป็นใครไปไม่ได้นะครับเป็นนักเตะ ทีมชาติมาเลเซียนะครับ Safee Sali นะครับทุกคนนะ ก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มเลยนะครับเล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับทุกคน สูง 168 เท่านั้นนะครับอายุ 27 นะครับสำหรับในร่างนี้นะ ผมก็ลองเล่นไปนะครับทุกคนลงแรงนะอย่างตึงเลยนะ ลงเล่นไป 7 นัดนะครับยิงไป 5 เลยนะโอ้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสุ่มเจอแรงมีแต่ แรงตึงๆนะครับทุกคน แล้วก็เป็นสไตล์นะครับ Box in the box นะครับขออภัยนะครับเป็น Fox in the box นะครับแล้วก็ได้ในตำแหน่งเดียวนะครับ CF เลยนะ แล้วก็ overall นะครับรวมเรตติ้ง 99 นะครับเกมรุก 94 ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าไม่ใช่สายลากเลี้ยงควบคุมบอลนะครับไม่ใช่นะค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับค่าพลัง แล้วก็ เกมรุกดีนะครับแล้วก็จบสกอร์ดีนะครับ 95 เลยนะครับทุกคน แล้วก็ลูกโหม่งนะครับ 80 นะฟรีคิกนะครับ 81 นะหรือว่าใช้ได้นะ สปีดนะครับ 84 ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆนะครับแต่ว่าสปีดต้นดีเลยนะครับ 93 นะครับ Kicking Power ในการยิงแรงเตะไกลครับ 91 ยิงไกลดีด้วยนะครับ จำการกระโดดครับ 83 นะครับ stamina 82 นะ แล้วก็ booster นะครับเม็ดที่ 2 ผมก็ใช้ไปนะครับ 1 เม็ดนั่นเองนะครับก็จะเป็น Striker Instinct นะครับทุกคนนะก็จะเพิ่มในเรื่องเกมรุกนะครับ ball control นะครับจบสกอร์แล้วก็สปีดต้นนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่ม OVR ให้ด้วยนะครับมา 1 ก็เป็น 99 นั่นเองนะครับสกิลนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับมีสกิลการยิงสกิลปั่นนะครับสกิลหม่งบอลมีด้วยนะครับทุกคน นี่ แล้วก็ผมไปสุ่มได้สกิล double touch มานะครับเพิ่มเข้าไปนะครับทุกคนนะเพื่อเอาตัวรอดให้นะก็ถือว่าค่อนข้างแจ่มเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะ ผมก็จะ จับลงแรงยืนคู่กันกับ CR7 เลยนะครับมาเป็นหน้าคู่แบบนี้นะครับถ้าหน้าเดียวนะครับผมว่าน่าจะไม่ไหวนะผมก็เลยใส่เป็น หน้าคู่ให้นะครับทุกคนก็จะจับลงแรงให้ดูว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนไปดูในเกมกันเลย นี่นะครับผมก็สุ่มแรงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนแต่ว่าในเกมนี้นะครับ Safee Sali นะครับทุกคนโอ้โหแบกทีมจริงๆครับทุกคนดูทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับก่อนว่าจะแบกทีม ดูครับทุกคนโอ้โหมาสตาร์วิคเคาน์เตอร์เหมือนกันดูครับลูมินิเก้ร่างใหม่นะครับโซเรส โรนิโยนะครับ โลธามาจิโอตเมสซี่นะครับโรดี้ โอ้โหอย่างตึงฟิลิกลามนะครับ จะตึงไปไหนครับเนี่ย Safee Sali จะไหวหรือเปล่าครับทุกคนถ้าเจอทีมโหดแบบนี้นะครับมาลุยกันนะสำหรับ Safee Sali นะครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่แจกให้เราฟรีนะครับทุกคนเป็น epic นะของทีมชาติมาเลเซียแบบนี้นะครับผมว่าก็น่าเล่นอีกหนึ่งทีมเหมือนกันนะอีกหนึ่งคนนะครับขออภัยนะ น่าเล่นอีกหนึ่งคนเลยนะครับที่เป็นของฟรีนะแต่ว่าค่าไทยอยากเอาเป็นตัวหลักนะครับผมว่าแนะนำนะอย่าเพิ่งเอาเป็นตัวหลักนะถ้าจะเป็นตัวหลักจริงๆแนะนำให้เป็นหน้าคู่เหมือนผมเลยนะครับนะถ้าเป็นหน้าคู่ก็ถือว่าจะแจ่มกว่าหน้าเดียวนะครับทุกคนนะเพราะว่าจะมีตัวหนึ่งนะครับ ให้ตัวใหญ่นะ มาพักบอลก่อนก็ได้นะครับเพื่อ จะทำบอลชิ่งให้กันกับ Safee Sali นั่นเองนะครับก็ถือว่าอีกหนึ่งตัวเลยนะครับแต่ว่าถ้ายืนหน้าเดี่ยวนะครับยังไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าตัวค่อนข้างเล็กมากๆนะครับสูงร้อยแค่60ต้นๆเองนะครับนะ แต่ถ้าว่านะครับโดนชนโดนแชะนิดเดียวนะครับล้มเร็วแน่นอนนะครับเพราะว่าค่าพลังในการควบคุมบอลหรือว่าครองบอลนะครับไม่ดีเลยนะครับ จะดีแต่นะครับในเรื่อง นะครับเกมรุกจบสกอร์นะครับความเร็วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับยิงไกลถือว่าดีนะครับอีกหนึ่งตัวเลยนะดูครับนี่ครับความพลิ้วไม่ค่อยมีนะ ตัวเล็กก็จริงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันกับนักเตะอาเซียนนะครับอย่างเช่น ชนาธิปนะครับที่มาใน epic เหมือนกันนะครับตัวนั้นจะได้ความพลิ้วกว่านะครับเอาตัวรอดได้ดีนะแต่ว่าจบสกอร์นะครับอาจจะไม่คมเท่ากันกับ Safee Sali นั่นเองนะครับเพราะว่าคนละตำแหน่งด้วยนะเพราะว่าชนาธิปก็มาในกองกลางตัวรุกนะครับ ผมว่าก็ลุ้นน่าจะแจกชนาธิปเหมือนกันนะ เป็นเซิร์ฟไทยแต่ว่าแจกนักเตะมาเลนะครับโอ้โหก็งงอยู่เหมือนกันนะครับนะตัวนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับก็รับได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะครับทุกคนก็น่าจะได้ดูรีวิวหลายๆสตรีมเมอร์แล้วนะครับทุกคนนะแต่ว่าในคลิปนี้ผมมารีวิวอีกหนึ่งแนวทางให้ดูครับว่าน่าเล่นหรือเปล่าครับ ซัวเรสครับ ได้ซัดแล้วครับจังหวะนี้มา ดูในเกมกันครับทุกคนว่าจะตึงสักแค่ไหนครับยิงได้หรือเปล่านะครับเจอกับทีมโหดๆแบบนี้นั่นเองครับมาที่ ซาลิบาครับ ถ้าสำหรับสายฟรีนะครับผมว่าใช้ได้เหมือนกันนะเอาแบบตัว super sub ก็ได้นะครับเป็นเล่นเป็นหน้าคู่นะมา อองตวนคิดมันครับวนมาได้ให้กับซาฟีครับ ให้กับ CR7 CR7 วนกลับมาแล้วก็คืนไหม คืนมาจังหวะนี้อองตวนคิดมันโอ้โหล้ำหน้าไปก่อนครับ ยังจ่ายไม่ได้นะ หลายจังหวะเกินไปครับ ดูครับเวลาไปยืนกับนักเตะตัวใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นกองหลังนะครับโอ้โห ตัวเล็กนิดเดียวเลยนะครับทุกคนอองตวนคิดมันครับดับบรรทัดมา1จังหวะครับให้ที่กองเต้จ่ายติด CR7 ครับให้กับซาฟีซาอิดดับบรรทัดในจังหวะแล้วก็ยิงครับทุกคนเรียบร้อยครับโอ้โหมาแล้วครับดูครับ CR7 ดูครับการซาฟีซาอิดนะครับถอยตัวเองครับลงมา1จังหวะนะครับทำให้ไม่ล้ำหน้านะครับแล้วก็ดับบรรทัดยิงแบบนี้ก็เรียบร้อยสิครับ นับหนึ่งแล้วครับในเกมนี้นี่ครับแบกทีมไปเลยครับ ยิงทีม ระดับมหาโหดแบบนี้ครับทุกคน ทีมเขาก็มีลูมินิเก้นะครับตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับกัปตันซึบาสะนะ ซัวเรสนะครับอีกหน้าหนึ่งคนนะครับยังยิงเราไม่ได้แต่ว่า ซาฟีซาอิดนะครับซัดไปแล้วครับในเกมนี้ เอ็นโกโดกองเต้ครับจ่ายไม่ดี โอลิเวอร์คานครับ โอลิเวอร์คานก็ตัวใหม่นะครับเนี่ย จังหวะนี้กดลั่นครับ เล่นแบบไม่มีปุ่มนะครับก็จะลั่นๆไปหน่อยนะครับหลายๆจังหวะนะ แล้วก็ไม่สามารถควบคุมอาจได้มากเหมือนแบบมีปุ่มนะครับทุกคน อาฟูครับยกมา CR7 ครับต่อส้นมาจะให้กับซาฟีนะครับไม่ถึง ลูดิเกอร์ครับ ให้กับคอตาคูต้าครับอองตวนกิสมันยังไงวนนี้โอ้โหเกมนี้เด่นเลยนะครับเนี่ย ล้ำหน้าครับกองเต้นะครับออฟไซด์ไปก่อนครับทุกคน เสียลูกฟรีคิกทดเวลา2นาทีสำหรับครึ่งเวลาแรกนะ ถ้าเราชนะหรือว่าเสมอได้นะครับในเกมนี้ผมว่ากำไรแน่นอนนะ เจอกับทีมมหาโหดแบบนี้ดูโอ้โหซาฟิซาอีครับยืนนิ่งเลยจังหวะนี้ ก็หมดครึ่งแรกไปเลยนะครับทุกคนนะก็ เราออกนำไปก่อนจากซาฟีซาอิดนะครับการครองบอลของเรานั้นครับ 59% โอกาสจบ1ครั้งเป็น1ประตูเลยนะครับก็ถือว่า ยิงค่อนข้างคมเหมือนกันนะถ้าเป็นสถิติมาแบบนี้ครับมาลุยกันต่อครึ่งหลัง เมสซี่ยังไง เมสซี่บนก่อนหมักเซลเธอหนึ่งจังหวะให้กับซาฟีครับ เดียบี้ออกมาที่อองตวนกิสมันกองเต้หาซาฟีโอ้โหจังหวะนี้ครับ ล้ำหน้าออฟไซด์ไปก่อนครับพยายามจะปั้นเหมือนกันครับในเกมนี้ เพื่อนก็เลยไม่ได้จบเลยครับ ซาฟีครับให้กับดีบีมาซาฟีสะอิดหลุดมาแบบนี้ยิงโอ้โหครับช้าไปหน่อยครับนี่นะครับเล่นแบบ ไม่มีปุ่มก็จะโดนข้อเสียแบบนี้ครับเวลาจะยิงเร็วนะ มันเร็วไม่ได้จริงๆครับทุกคนมันต้องแตะ2ครั้งนะ มาได้โขกซะด้วยครับโอ้โห Safee Sali ครับ ตัวเล็กก็จริงนะครับแต่ว่าเขามี skill heading ด้วยนะครับแต่ว่าโขกมาคือจังหวะนี้ไม่ดีครับโอ้โห โขกให้กับเอ็มบัปเป้ showtime แบบนี้แล้วก็เรียบร้อยเลยครับ โดนตีเสมอจนได้ครับ โอ้โหพลาดง่ายซะเหลือเกินครับจังหวะนี้ นึกว่าถ้าจะไม่มาบีบไล่นะครับ เจอเอ็มบัปเป้ครับโอ้โหไม่ทันครับ เร็วมากนะครับสำหรับ showtime นะครับ เวลายังมีเยอะครับทุกคน โรดี้ กองเต้พลาดแล้วเสร็จลูมินิเก้ยังไงจะแหวกไม่ผ่านกองเต้เหมือนกัน
Ya estaba festejando su gol. Increíble.
อองตวนคิดมันครับคิดมันยังไงโอ้โหโยกมาสวยอีกแล้วครับซาฟีโอ้โหตัวเล็กครับ เจอบังมิดเลยนะ คิดมัน แทงมา จะให้กับซาฟีครับไม่ถึงอีกแล้ว เจอเขาตัดก่อนเหมือนกันครับมาโขกได้ยังไงดักไม่ได้แล้วเสร็จคืนครับ เจอสวนแล้วครับทีนี้อย่างดีครับไม่ถึงแต่ว่าเอ็มบัปเป้ stunning แล้วก็โอ้โหชนเสาครับ เนย์มาจิ้มมาแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โหทุกคนโดนแซงจนได้ครับ จากเนย์มาร่าง3ประสานนะครับทุกคน นำก่อนนะครับเพิ่งดังมา เริ่มเกมมาครับโดนไปเลยครับ2เม็ดแซง 2-1 ซะงั้นเลย โอ้โหครับ มัวแต่จะปั้นนะครับซาฟีนะครับทุกคนโอ้โห ไม่ยอมจบนะครับ โดนเขาจบคืนแบบนี้ครับมา เวลายังพอมีให้เราตีเสมอครับมาซาฟีแล้วก็ดิยาบี้โอ้โหจะคืนในวันนี้ไม่หลุดยังไงทันไหม ไม่ทัน เอาแทงมา ได้ไหมซาลิบาจังหวะนี้ไม่พลาดแล้วครับให้มาคิดมันโขกมาได้ครับซาฟี ดีบีบนครับไม่ผ่านแต่ยังได้กองเต้โอ้โหจังหวะนี้ครับโดนเบียด เยอะซะเหลือเกินนะ แต่ว่านะครับที่มองเห็นอีกอย่างหนึ่งของซาฟีซาอิดนะครับเวลา ผู้รักษาประตูของเรานะครับเปิดบอลยาวมาออกนี้นะครับ จะพักได้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะ โอ้โหแต่ว่าค่าพลังในการควบคุมบอลหรือว่าพักบอลนะครับไม่ค่อยดีเลยนะแต่ว่าพักได้เฉยเลยนะครับบางเกมนะ หรือว่าบางจังหวะนะครับค่อนข้างหลายจังหวะเหมือนกันนะที่พักได้ที่ผู้รักษาประตูเปิดมานะครับหรือว่าชิงโขกได้ก่อนนะครับอาจจะเป็นในเรื่องที่มีค่าพลังในเกมรุกดีนะครับทุกคน ก็ถือว่าทำชิงได้ก่อนแล้วก็มี skill heading ด้วยนะ heading แค่ 80 เท่านั้นนะครับ มาแต่ว่าเกมนี้ยังไม่จบครับลูดิเกอร์ ให้มาที่ดีบีมาเลยครับซาฟีซาอิดหลุดมาแบบนี้หลุดแล้วก็ได้ยิงโอ้โหข้ามคานครับ เสียจังหวะไปนะครับ เราต้องหลบกองหลังก่อนนะครับ ถึงจะยิงได้นะครับ แต่ว่าก็ข้ามคานไปครับ โอ้โห น่าเสียดายมากๆนะครับ ไม่นั้นนับ2ไปแล้วครับในเกมนี้ มาชาบี้ ออกมาที่เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยกมาแบบนี้โดนไหมได้ยิงครับ แต่ว่าติดบล็อก เข้าทางแบ็คแฮม แบ็คแฮมยิงเองครับปัดได้ ปัดได้ โอ้ ยังสกัดออกมาก่อนครับ ทดเวลา 5 นาทีขอไปครับ 4 นาทีครับ มาจะมีนาทีบาปไหมมาดีบี้ครับดีบี้มีความเร็ว มีความเร็วกระชากเข้ามาครับ เข้ากลางแล้วก็จ่ายมาที่เอ็นโกโลกองเต้จิ้มเข้าไปครับทุกคนเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอนาทีบาปจนได้ครับดูดีบี้ให้มาครับร้ายจริงๆครับกองเต้นี่ครับ สไตล์ box to box ครับทุกคนดีอย่างนี้นี่เองนะครับเพราะว่าขึ้นสุดลงสุดมาแบบนี้นะ 2-2 ครับนาทีที่ 90 บวก 7 ครับ เสมอจนได้ครับโอ้โห ซาฟีซาอิดแล้วก็กองเต้ครับแบกทีมจนได้ครับในเกมนี้ ซาฟีซาอิดนะครับทุกคนยิงก่อนนะครับในครึ่งแรกนะครับโดนเขาตีเสมอนะครับครึ่งหลังแล้วก็ยิงแซงนะ 2-1 ช่วงนาทีที่ 90 บวก 7 นะครับก็ตีเสมอได้นะครับ 2-2 สุดมันไปเลยครับแต่ว่าเรตติ้งนะครับเป็นเอ็มบัปเป้นะ 7.5 นะครับกองเต้นะครับ 7.0 เซียเซเว่น 7.0 แล้วก็ซาฟีซาอิดนะครับทุกคน 7.0 เท่ากันนะครับโอ้โหแบกทีมจริงๆครับทุกคนใครที่ลองเล่นแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะก็สามารถมาเม้นมาแชร์ในคลิปนี้กันได้เลยนะครับทุกคนนะในคลิปนี้ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยทุกคนนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมทั้งกด Subscribe ให้หน่อยคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ